เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มครั้งนี้เนี่ยผมนำเรียนกับท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับว่ามันเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ที่ผ่านมาเนี่ยนโยบายของทางผู้บริหารของ BTS เนี่ยเราไม่ต้องการแสดงออกในการที่จะมาโต้แย้งผ่านสื่อ
โครงการนี้เป็นโครงการที่รฟม.นะครับ ได้ทำการศึกษาแล้วก็ ดำเนินโครงการในลักษณะของ PPP นะครับ โดยที่ได้มีการศึกษาตามขั้นตอนของพรบร่วมทุนนะครับ ในเดือนสิงหาคมนะครับ ก็มีเอกชนรายหนึ่งที่ซื้อซองนะครับคือบริษัท ITD นะครับ ได้ยื่นหนังสือนะครับไปถึงรฟม.และก็สคล.นะครับ ว่า มีความเห็นว่าอยากจะให้เปลี่ยนเกณฑ์การตัดสินนะครับ ไม่เห็นด้วยกับการที่รฟม.หรือคณะกรรมการคัดเลือกเนี่ยครับมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนนี้นะครับ เราได้มีหนังสือไปยังผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับ แต่เรายังไม่ได้รับคำตอบเลยนะครับจนถึงบัดนี้นะครับ
วันนี้เราพยายามบอกว่า สิ่งที่เราร้องเรียนเนี่ยเพราะคุณทำไม่ถูกตามกฎหมายที่เราต่อสู้กันมายาวนานครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย เราขอเพียงอย่างเดียวว่าขอเข้าสู่กระบวนการแข่งขันอย่างเป็นธรรม และให้เป็นไปตามกฎหมายที่คุณกำหนดไว้ พี่น้องประชาชนอย่าเข้าใจผิดครับเรื่องนี้ไม่มีการแบ่งเค้กกันครับเรื่องนี้เราต่อสู้ทำไมผมกล้าพูดอย่างนี้บริษัท BTS เนี่ยเราเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราถูกจับตามองโดย นักลงทุนต่างประเทศ วันที่เอกชนจะต้องลุกขึ้นมาสู้กับอำนาจรัฐเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะถ้าเรื่องนี้ ปล่อยให้ผ่านไป มันเหมือนเป็นการทำลายระบบ ตามพรบร่วมทุนของประเทศไทย ออกหลักเกณฑ์นี้มารับฟังความคิดเห็นเหมือนอย่างคราวนี้ถ้าเกิดรับฟังความคิดเห็นแล้วเกิดไปไม่ได้ เดี๋ยวผมก็เปลี่ยนใหม่ก็ได้ ท่านจะเอาอย่างนั้นเหรอครับ ตั้งแต่มีปัญหาเรื่องนี้มาเนี่ย ท่านเคยเห็นประธานคณะกรรมการคัดเลือกออกมาให้สัมภาษณ์ไหม คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยมีอยู่แค่คนเดียว ท่านผู้ว่า แล้วท่านไม่มีอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบในคณะกรรมการคัดเลือกด้วย อีกเรื่องหนึ่งที่ท่านผู้ว่ารฟม.ไม่เคยพูดกับท่าน ท่านไม่เคยบอกครับว่าตอนที่รับฟังความคิดเห็นจากภาคเอกชนตอนเดือนเมษายน 2563 เนี่ย มีบริษัทไหนแสดงความคิดเห็นไปบ้าง ไม่เคยบอกครับ คนที่มีหน้าที่ที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ท่านต้องออกมาแก้ปัญหาครับ ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อประเทศไทย ต้องมีจุดจบ ต้องมีการแก้ปัญหา